ไฟพร้อมกล้องพร้อมห้าสี่สามสองหนึ่ง action เอ๊ ไม่คุ้มแน่ๆ ผมว่าไม่คุ้มแบบไม่คุ้ม จะชมรายการนี้หรือเปล่า ถ้าชม ตบมือและเฮดังๆนะครับอ่ากรี๊ดเสียงกรี๊ดเสียงอะไรมา อนุญาตวันนี้ กล้องพร้อมนะครับไฟพร้อมห้าสี่สามสองหนึ่ง action เดี๋ยวต้องดังกว่านี้นะครับถ้าเวลาพร้อมตอนนี้เรารอสัญญาณทั้งหมดนิ่งตัวตรงเอาละครับตอนนี้เวลาของเราใกล้จะเข้าสู่รายการแล้วจะมีพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ผมจะมาพูดถึงผู้หญิงเป็นคนดีมากกว่าผู้ชายเพราะอะไร หนึ่ง ผู้หญิงเป็นคนที่เรียบร้อย เพราะว่าทำเกี่ยวกับเรื่องงานบ้าน ส่วนผู้ชายจะไม่เอาไหนชอบไปเที่ยว สอง เพราะเพราะผู้หญิงเป็นคนดีเพราะตั้งใจเรียนมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายส่วนใหญ่จะโดดเรียน สาม เพราะผู้หญิง ไม่เสพหรือดื่มของมึนเมา แต่ผู้ชายนี่จะทำทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ สี่ การขับรถของผู้หญิง ส่วนส่วนใหญ่ใส่หมวกกันน็อกนะครับ แต่ผู้ชายนี่ชอบซิ่งมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไม่ชอบใส่หมวกกันน็อกนะครับ
สรุปได้เลยไหมครับสรุปแล้วว่า
ผู้หญิงดีกว่าผู้ชาย
ครับเสียงปรบมือให้เขาด้วยนะครับแหม สรุปสั้นๆเลยนะครับยังไงผู้หญิงก็ดีกว่าผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงนะครับทำการบ้านเรียบร้อยนะครับงานบ้านงานอะไรทำหมดส่วนผู้ชายไม่ได้เรื่องเลยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ใช่หมวกกันน็อกนะครับส่วนผู้หญิงก็เอาน็อกกันหมวกนะครับ ครับผ่านไปเรียบร้อยสำหรับหัวหน้าฝ่ายเสนอนะครับเรามาลองฟังเสียงของหัวหน้าฝ่ายค้านดูบ้างนะครับดูว่าเธอจะมาค้านว่าอย่างไรนะครับเสียงปรบมือต้อนรับนางสาวอภิญญาทองจำรูนครับเสียงปรบมือให้เธอด้วยนะครับ
นมัสการท่านอาจารย์ที่เคารพ เรียนอาจารย์ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ไม่จริงที่ว่าผู้หญิงเป็นคนดีมากกว่าผู้ชาย เพราะผู้ชายมีความเป็นผู้นำมากกว่าผู้หญิง เช่น มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ชาย มีประธานาธิบดี ความดีของผู้ชายก็จะมีเป็นรั้วป้องกันของชาติ ผู้หญิงก็ทำไม่ได้ มีความเข้มแข็ง มีความอดทนมากกว่าผู้หญิง ผู้หญิง ไม่เห็นดีตรงไหนเลย แต่งตัวก็โป๊ ไม่รักนวลสงวนตัว ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ มั่วเซ็ก หลอกเด็ก ชอบใส่สายเดี่ยวเกี่ยวอก ยกส้นตึก ดึกเที่ยวเทคสเต็กของนอก กินฟาสต์ฟู้ด ผู้ไทย ชักเข้าวัดเพราะเอ็นกิน ผู้ชายมีความอดทนขยันขันแข็ง เป็นเท้าหน้าของครอบครัว และก็ บางคนก็อาจจะเรียนเก่งกว่าผู้หญิง ผู้หญิงเป็นคนที่ไม่มีมารยาท ส่วนผู้ชายก็กิริยามารยาทเรียบร้อย
ครับเสียงปรบมือให้เธอด้วยนะครับ ผู้ชายมีมารยาทเรียบร้อยส่วนผู้หญิงซกมกนะครับผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับหัวหน้าฝ่ายค้านนะครับที่ออกมาค้านในญัตตินี้นะครับครับเราไม่รอช้านะครับเราจะมาฟังเสียงผู้สนับสนุนท่านที่หนึ่งของฝ่ายเสนอเลยนะครับดูว่าเขาจะนำเสนอญัตตินี้ว่าอย่างไรนะครับเสียงปรบมือต้อนรับเด็กชายณัฐพงษ์ภูศรีอินทร์ครับเสียงปรบมือให้เขาด้วยนะครับ
นมัสการพระเจ้าที่เคารพพระอาจารย์ที่เคารพ ผู้หญิงเป็นคนดีกว่าผู้ชายเพราะหนึ่งเป็นคนเรียบร้อยตั้งใจเรียนกว่าผู้ชาย เพราะผู้ชายชอบโดดเรียน สองผู้หญิงเป็นคนดีเสียสละกว่าผู้ชาย เพราะผู้ชายชอบเห็นแก่ตัว สามผู้หญิงมีนิสัยเรียบร้อยและสุภาพกว่าผู้ชาย สี่ถ้าเราไม่มีผู้หญิงเราก็ไม่มีแฟน ไม่มี ภรรยาได้ ห้าถ้าไม่มีผู้หญิงเราก็ไม่มีลูกได้ หกผู้ชายชอบโกหกเชื่อถือไม่ได้ แต่ผมเชื่อถือได้ครับ เจ็ดผู้หญิงใจดีกว่าผู้ชาย
ขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยนะครับ ผู้ชายเชื่อถือไม่ได้ยกเว้นผมคนเดียวนะครับนี่น่าเชื่อตายเลยนะครับครับผ่านไปเรียบร้อยสำหรับผู้สนับสนุนท่านที่หนึ่งของฝ่ายเสนอนะครับครับเรามาลองฟังเสียงของผู้สนับสนุนท่านที่หนึ่งของฝ่ายค้านดูบ้างนะครับเสียงปรบมือต้อนรับนางสาวจิมากรสมตุ้ยครับเสียงปรบมือให้เลยด้วยนะครับ
นมัสนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพเรียนอาจารย์ทุกท่านสวัสดีเพื่อนๆทุกคนดิฉันคิดว่าไม่จริงหรอกค่ะ ที่ว่าผู้หญิงเป็นคนดีมากกว่าผู้ชายเพราะผู้ชายเป็นเพศที่แข็งแรงกว่าผู้หญิงเพราะผู้ชายได้เป็นทั้งทหารตำรวจและได้แบกปืนไปต่อสู้กับคนร้ายและข้าศึกถ้าทุกคนไม่ได้คิดว่าผู้ชายดีกว่าผู้หญิงแต่เพื่อนๆเคยเห็นผู้หญิงแบกปืนไปต่อสู้กับคนร้ายและข้าศึกไหมคะดิฉันคิดว่าคงไม่มีหรอกค่ะผู้หญิงที่เป็นทหารตำรวจก็เป็นได้แค่นั้นแหละค่ะทำอะไรแบบผู้ชายไม่ได้หรอกเวลาที่มีผู้ชายคนอื่นหรือคนแปลกแปลกหน้ามาแกล้งแฟนตัว เอง ผู้ชายก็ก็ผู้ชายที่เรารักแหละค่ะ และที่รักเรานะคะ มาคอยปกป้องเรา เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะที่ว่าผู้หญิงจะปกป้องผู้ชาย
นี่เรื่องอะไรแอนเนี่ยนะ
และเวลาที่ผู้หญิงยกของหนักไม่ไหว แล้วมีใครและจะมีใครอีกที่จะมาช่วยเราถ้าไม่ใช่ผู้ชาย
โอเคนะ
เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ ผู้หญิง เรียนก็ไม่รู้เรื่อง ชอบเที่ยวดึกมั่วเซ็ง บ้ากาม พูดมากปากจัด สรุปแล้วดิฉันคิดว่ายังไงผู้ชายก็ดีกว่าผู้หญิงค่ะ
ครับเสียงปรบมือให้เธอด้วยนะครับ
อันนี้เขาจะแลมแลมแบบนี้นะว่าล่ะ ให้จะแลมแบบนี้นะ
ผู้หญิงนี่ปากจัดจริงๆครับเหมือนกับคนพูดไปเลยนะครับครับผ่านไปเรียบร้อยสำหรับผู้สนับสนุนท่านที่หนึ่งของฝ่ายค้านนะครับครับเราไม่รอช้านะครับเราจะมาพบกับผู้สนับสนุนท่านที่สองของฝ่ายเสนอเลยนะครับเสียงปรบมือต้อนรับเด็กชายจินวัฒน์ทองเข็มทองครับเสียงปรบมือให้เธอเขาเลยครับ
นมัสการพระอาจารย์ที่เคารพเรียนอาจารย์ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนทุกคน ผู้หญิงดีกว่าผู้ชายเพราะผู้หญิงเป็นเพศเพศแม่ ไม่มีผู้หญิงคนไหน รังแกผู้ชาย สาม ผู้หญิงตั้งใจเรียนแต่ผู้ชายชอบโดดหนีโรงเรียน สี่ ผู้หญิงทำกับข้าวให้ผู้ชายกิน ห้า ผู้หญิงใจดีกว่าผู้ชาย หก ผู้หญิงนิสัยดีกว่าผู้ชาย เจ็ด ผู้หญิงอบอุ่นกว่าผู้ชาย แปด ผู้หญิงอ่อนช้อยดีกว่าผู้ชาย เก้า ผู้หญิงรำดีกว่าผู้ชาย สิบ ผู้หญิงทำงานบ้านได้ดีกว่าผู้ชาย ผู้ชายทำงานแบบผักชีโรยหน้าไม่ค่อยเรียบร้อย สิบเอ็ด ผู้หญิงทำงานละเอียดกว่าผู้ชาย สรุปผู้หญิงเป็นเพศ
เอ็น
ที่ดีเป็นเพศแม่ทำให้ผู้ชายได้เกิดมาเราควรยกย่อง
ครับเสียงปรบมือให้เขาด้วยนะครับ ผู้ชายเป็นเพศแม่นะครับสมควรเอ้ยผู้หญิงเป็นเพศแม่นะครับสมควรได้รับการยกย่องนี่คือเสียงของผู้สนับสนุนท่านที่สองของฝ่ายเสนอนะครับถ้าเราไม่รอช้านะครับเรามาฟังเสียงผู้สนับสนุนท่านที่สองของฝ่ายค้านเลยนะครับเสียงปรบมือต้อนรับนางสาวมันธนาวงใหม่ครับเสียงปรบมือให้เธอด้วยนะครับ
บี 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 บี
นมัสการพระอาจาร ที่เคารพ เรียนอาจารย์ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ไม่จริงที่ว่าผู้หญิงเป็นคนดีมากกว่าผู้ชาย เพราะผู้หญิงร้องไห้เก่ง แต่ผู้ชายไม่ร้องไห้ ผู้ชายขยันอดทน
ทีนี้ทางคนน้ำเรื่องไทย
ดูง่ายๆเพราะอาชีพเกี่ยวกับทหาร ตำรวจ ทหารอากาศ ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย
งั้นเข้าอย่างนั้นจ้ะ
ถ้าไม่มีผู้ชาย ผู้หญิงก็ไม่มีลูก ผู้หญิงขี้น้อยใจ พูดมาก ปากจัด ชอบขัดใจแม่ หน้าด้าน ชอบโวยวาย เวลาไม่ได้อะไร ชอบทำเสียงดัง ขี้เกียจ หน้าตาขี้เหร่